สี่ราศีการคาดหวังเท่ากับผิดหวัง เรามาฟังคำนายดวงชะตาทั้งสี่ราศีนี้ครับว่าดวงชะตาของคุณนะครับทั้งสี่ราศีนี้เองแล้วเนี่ยถ้าคาดหวังกับเรื่องของความรัก คาดหวังกับเรื่องของความสัมพันธ์แล้วดวงชะตา มีเกณฑ์ที่จะผิดหวังกับเรื่องของความรักสูงครับลำดับที่หนึ่งนะครับคือชาวราศีพฤษภนะครับผมบอกเลยว่าตลอดทั้งปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับชาวราศีพฤษภก็ถือว่ามาแรงมากๆ แล้วก็มาแรงมากๆในทุกๆด้านเกี่ยวข้องกับความความรักการเงินการงานและความสำเร็จนะครับแต่มันจะมีเรื่องพลิกล็อกอย่างหนึ่งกับเรื่องของความรักนะครับคือการแปรเปลี่ยนสถานะหรือการเลื่อนสถานะเกิดขึ้น คุณเองมีโอกาสที่จะผิดหวังเรื่องนี้ การคาดหวังถึงสถานะที่ชัดเจน อาจจะเป็นไปได้ยากสำหรับคุณครับลำดับที่สองนะครับคือชาวราศีมีนนะครับผมบอกเลยว่าชาวมีนเองเนี่ยก็เต็มเปี่ยมไปด้วยเรื่องของการคาดหวังเช่นกันนะครับกับรักระยะไกลรักระยะยาวความสำเร็จกับเรื่องของความรัก การมองทิศทางร่วมกันกับใครสักคนหนึ่งกับรักระยะไกลแต่ผมบอกเลยว่าการแปรเปลี่ยนกับเรื่องของการมองทิศทางอนาคต อาจจะพลิกล็อกสำหรับคุณครับลำดับที่สามนะครับคือชาวราศีธนูนะครับชาวธนูเองเนี่ยเป็นชาวธาตุที่หมั่นกับเรื่องของความรักมากๆเลยทีเดียวครับคือมีความตั้งใจสูงนะครับคาดหวังสูงนะครับมองทิศทางอนาคตร่วมกันสูงเช่นกันแต่ผมบอกเลยว่าคุณมีโอกาสนะครับและมีเกณฑ์ที่ทำให้คุณเสียใจได้กับเรื่องของความรักนะครับเพราะเขายังไม่ได้มองทิศทางร่วมกันกับคุณในรูปแบบนั้นครับลำดับที่สี่นะครับลำดับสุดท้ายเลยคือ ชาวราศีเมถุนนะครับผมบอกแล้วชาวเมถุนเองเนี่ยก็โดดเด่นเช่นกันกับเรื่องของความรักนะครับแต่ในที่นี้เองเนี่ยคุณกำลังรักใครที่ผิดคนนะครับหรือว่ากำลังมองทิศทางความรักอย่างไม่เป็นจริงเกิดขึ้นเพราะเขาคนนี้มีพันธะซ้อนครับทั้งสี่ราศีนี้ครับรักใครก็อาจจะมีเกณฑ์ผิดหวัง หรือมีดวงชะตาแห่งการผิดหวังนะครับหรือการคาดหวังเชิงความรักไม่ได้เป็นอย่างใจหวังไว้ครับ